ไปตรวจงานกัน อ๋อ วันนี้งดภาคเกษตรหนึ่งวันเหมือนที่บอกค่ะ อาทิตย์นี้หมดเวลาสำหรับเกษตรสวัสดีครับสวัสดีครับ หมดเวลาสำหรับเกษตรแล้วนะคะ เราก็จะต้องกลับมาที่งานโครงการนะคะ เพื่อให้ทุกอย่างเห็นน้องแมคโครเนาะ ย้ายอีกแล้ว ย้ายน้องเกือบเกือบทุกอาทิตย์เลย <laughs> เดี๋ยวเข้างานเกษตร เดี๋ยวเข้างานหน้างานตัวเอง นะคะ วันนี้ เราก็จะมี ตีผังนะคะ ตีผังแล้วก็ ดูเรื่องของ อ่าแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ด้านหลังเกรซนะคะอ่าทีมงานลงหน้างานกันแล้วก็จะเป็นงานในส่วนของ ที่เก็บอุปกรณ์นะคะ เป็นเหมือนเป็นเหมือนโรงเก็บเนาะโรงเก็บพวกวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ หรือว่าเวลาที่เราต้องสต็อกของในการก่อสร้างอะไรเงี้ยค่ะ เพราะโซนด้านหลังทั้งหมดที่เห็นอยู่นี้ ก็คือ plan ในการที่จะเริ่มก่อสร้างทั้งหมดนะคะ ก่อนที่จะสร้างก็จะต้องดูเรื่องของพื้นที่เก็บก่อนเนาะ เพราะว่าเท่าที่รู้ก็คือเหมือนที่บอกค่ะว่าด้วยท่าวังผาเองอ่ะจะอยู่ในโซนที่เวลาเราสั่งของอะค่ะจำเป็นจะต้องใช้เรื่องของ ค่ะ พอมันอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็อยู่ในอำเภอท่าวังผาค่ะ ส่วนหนึ่งคือของที่เกรซจะใช้ส่วนมากค่ะ มันจะต้องใช้เวลาสั่งมา คือบางครั้งของหลายๆอย่างที่น่านเองไม่มีขายนะคะ ต้องสั่งมาจากทางกรุงเทพ สั่งมาจากชลบุรี หรือบางอย่างก็สั่งมาจากต่างประเทศ ซึ่งเวลาสั่งมาค่ะจำนวนน่ะก็จะมีค่อนข้างเยอะเนาะ เอ่อ เรามีตู้สโตร์ในการเก็บของกันแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าเหมือนที่บอกค่ะ บ้านแต่ละหลังเนาะ เวลาจะสร้างก็ต้องสั่งของมาเตรียมไว้ พวกอุปกรณ์ built-in ต่างๆ หลายๆอย่างอะค่ะ เกรซก็นำเข้ามาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญตอนนี้ที่คุณภูวางแผนไว้กับทีมงานด้านหลังก็คือเราจะทำโรงนะคะ ขึ้นมาเป็นโรงโรงเก็บอุปกรณ์เครื่องมือเนาะ แล้วก็เป็นที่เก็บรถด้วยนะคะ อุปกรณ์ต่างๆ บางครั้งจอดไว้ข้างนอกมันก็เนี่ยค่ะ สงสารน้องไง แดดก็ร้อนอะไรเงี้ย รถเครนรถดำรถกระบะที่ใช้งานอะไรต่างๆเงี้ยค่ะ ก็เลยวันนี้ก็คือเนี่ยตีผังกันมา สองสาม วันแล้วนะคะ คุณภูมาใช้กล้องโชโชเล็งระยะเล็งระดับอะไรทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว ตอนนี้ก็ ถึงขั้นตอนที่จะเริ่มทำงาน เดี๋ยวเราไปดูการทำงานของคุณภูกันค่ะ
เมตร ต่ำสุดแปดสิบเซนแต่แปดสิบเซนอย่าไปอย่าไปยึดบอสเวลายึดให้ยึดประมาณเมตรนึงดีกว่าเพราะเมตรหนึ่งมันชัวร์แปดสิบนี่คือต้องเด็ดแน่นมาก เออแต่แปดสิบ ห้าสิบหก แต่ทีนี้การตรวจ เอขุดไปเมตรก่อน พอขุดไปเมตรแล้วไปดูว่าดินข้างล่าง ยังเป็น แน่นไหมร่วนไหม เพราะว่าแต่ละ แม่ไม่จำ
ค่ะ ก็ตอนนี้ระหว่างที่คุณภูประชุมงานกับทีมงานลูกน้องอยู่นะคะ ก็ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ถ้าสำหรับเกรซ เกรซถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆสำหรับการก่อสร้าง มันเป็นเหมือนการติดติดกระดุมเม็ดแรก อันนี้พูดสไตล์เกรซเนาะ เราจะไม่ได้คุยกันในภาษาของวิศวะหรือสถาปนิก ก็คุยกันในสถาได้คุยกันในแบบรูปแบบงานของผู้หญิงเราละกันเนาะ เกรซมองว่านี่คือเหมือนกันการวางแบบครั้งแรก การดูฉาก ดูระยะ ดูมุม ดูองศาที่เราจะเริ่มก่อสร้าง ซึ่งมันเป็น detail ที่สำคัญมากๆ เพราะว่าถ้าหากครั้งนี้ครั้งแรกในการสร้างวางระยะได้ไม่ดีนะคะ วางเอ็นได้ไม่ดี วางองศาหรือฉากได้ไม่ดี มันจะทำให้โครงสร้างทั้งหมด นะคะ ที่เราวางแบบไว้ไม่ได้เป็นไปตามนั้น เพราะฉะนั้นนะคะ ตรงนี้ค่อนข้างละเอียดคุณภูลงเองทุกหน้างานเหมือนที่ทุกคนเห็นเมื่อวานก็ไปทำแปลงปลูกก็ลงทำกับลูกน้องทุกอย่าง เพราะว่า เกรซกับคุณภูมองว่าทุกๆรายละเอียด detail ค่ะ การที่เราได้ร่วมทำด้วยทั้งหมดมันจะทำให้เราสามารถที่จะเห็นเนื้องาน ทั้งหมดควบคุมได้ เหมือนที่บอกจุดไหนเป็นจุดสำคัญลงหน้างาน ให้ละเอียดให้เรียบร้อย และที่สำคัญก็คือการได้ทำงานร่วมกับทีมงานหรือลูกน้องอ่ะ มันจะเป็น feel บรรยากาศที่ลูกน้อง happy แต่กลายว่าคุณครูอาจจะไม่ค่อยได้ไปเขียนแบบ แต่เราก็แบ่งเวลาฮะ อย่างที่บอกตื่นแต่เช้าเนาะ แล้วก็ทำงาน เดี๋ยววันนี้คุณภูจะ จัดทีมหนุ่มๆนะคะ เดี๋ยวเกรซจะประชุมงานพี่สร้อยเนาะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเราเตรียมอุปกรณ์ของไว้ที่ไว้ที่ฟาร์มแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ ทำเรื่องของจุลินทรีย์ขี้ไก่นะคะ เพื่อไปบำรุงเรื่องของพริกหวาน เกรซจะให้พี่สร้อยเข้าไปทำจุลินทรีย์ แล้วก็ให้อาหารจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสง รวมถึงเปลี่ยนถุงปลูกนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นงานผู้หญิงเนาะ เพราะวันนี้งานข้างนอกเนี่ยยังไม่มีอะไร สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ก็คือการจัดสรรบุคลากร ที่คุณมีอยู่เนาะในแต่ละช่วงเวลางาน บางครั้งไปกระจุกอยู่ที่เดียวกันหมด แล้วเนื้องานมันยังไม่จำเป็นอย่างวันนี้ไม่ได้มีเนื้องานผู้หญิง เกรซก็ต้องจัดเนื้องานที่เขาสามารถไปทำเองได้อย่างทำจุลินทรีย์ให้อาหาร หรือว่าเปลี่ยนถุงปลูก หรือว่าเก็บผลผลิตที่ฟาร์ม เพราะตอนนี้เริ่มมีออเดอร์กล้วยเข้ามาเยอะมากนะคะ ยังไม่ได้ตัดกล้วยเลย เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะ ก็แบ่งหน้าที่กันเนาะ ผู้ชายเขาก็ทำงานโครงสร้างไป เดี๋ยวเกรซคงต้องขอเวลาไปประชุมงานกับพี่สร้อย หรือทุกคนอยากจะฟัง ฟังด้วยไหม จะได้เห็นว่าเกรซกับคุณภูทำงานกันยังไงนะ เดี๋ยวเกรซตั้งกล้องนะคะ
เราทำเสาเป็นเสา
พี่สร้อยคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ เดี๋ยวหนูจะแบ่งงานทางนี้เดี๋ยวให้หนุ่มๆ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำจุลินทรีย์ขี้ไก่เลยอะ แปลงปลูกอะเรามีแต่ดิน ดินปลูกตัวนั้นอะมันจะต้องใส่จุลินทรีย์ที่เราหมักไว้สัก สามถึงห้า วันราดลงไปเพื่อให้ดินเรามีแร่ธาตุ เดี๋ยววันนี้ให้ หนุ่มๆ งั้นมีแบ่งพี่สร้อยไปเลยได้ไหมคะ เนาะขอขอเลยนะคะ อ่ะโอเคพี่สร้อยมานี่ งั้นเดี๋ยวพี่สร้อยเอาซูซูกิเข้าไป เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าจ่ายงานเลย เดี๋ยวหนูจะพิมพ์ไปให้แต่เบื้องต้นอย่างนี้ก่อนนะคะพี่สร้อย ถังเมื่อวานที่พี่สร้อยเอาไปแช่ มะพร้าว
ถังพระ
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ หรือว่าเสร็จแล้วเนาะ อ่ะงั้นเราล้างแล้วเนาะถังล้างเรียบร้อยแล้วเนาะ
ยัง
ยังไม่ได้ล้าง เดี๋ยวซื้อแฟบเข้าไปด้วย ล้างถังทีนี้
อ๋อถังน่ะล้างแล้ว
อ่ะโอเคงั้น
มันแค่เป็นเศษเอง
เอา เอาเหมือนที่หนูบอกเอาน้ำใส่ หนึ่งถังต่อขี้ไก่หนึ่งกระสอบ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนจุลินทรีย์ที่คุณภูเพาะไว้เอาเป็นถังมาใช้ก่อนนะคะ แต่ว่าพี่สร้อยลองดูอันที่มัน มันเริ่มจะไม่เป็นสีแดงอะ่ะ เอามาเทใส่แล้วก็หาหัวเชื้อที่มันสีแดงสดๆนะคะ แต่อย่าเอามาหมดให้พี่สร้อยสมมุติเต็มขวดให้พี่สร้อยแบ่งแบ่งเทเทเทมาใส่สักครึ่งขวดไอ้ที่เป็นหัวแดงเชื้อแดงนะ แล้ว หนูเอาปลาไว้ที่ตู้ สับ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  ไปให้อาหารแล้วก็เติมน้ำให้เขาหน่อย คือขวดไหนที่มันเป็นเขียว เอามาเทใส่ให้หมดเลยเพราะว่าเขียวมันเริ่มจะไม่ค่อยเติบโตละ แต่ขวดไหนที่เป็นแดงเราจะทำเป็นหัวเชื้อ แต่เราจะแบ่งมาครึ่งนึง แล้วก็เติมน้ำแล้วก็เติมปลาลงไป อ่าค่ะ โอเค วันนี้หลักๆเลยนะคะทำหัวเชื้อ ให้อาหารหัวเชื้อเพาะหัวเชื้อเพิ่ม แล้วก็ทำเอ่อหมักจุลินทรีย์ขี้ไก่ แล้วเดี๋ยวดินถุงปลูกอยู่ที่นู่น เดี๋ยวถ้าพี่สร้อยทำตัวนี้เสร็จปุ๊บ ให้พี่สร้อยถ่ายรูปแล้วส่งไลน์มาให้หนู จากนั้นหนูจะจ่ายงานต่อช่วงบ่าย คือหนูจะให้เปลี่ยนถุง ตอนนี้ถุงปลูกที่ใส่ต้นอะไรนะอยู่ในโรงเพาะของเราอะค่ะ ที่หนูเอามา มันมีแต่รากข้างในละ เราจะเปลี่ยนถุงไซส์ใหญ่ ตอนนี้มันมีดินปลูกแล้วไง อ่ะ แล้วก็เอาดินปลูกตัวนั้นอะผสมกับ มะพร้าวสับ ถุงให้ใหญ่นิดนึง แล้วเปลี่ยนถุง ไม่งั้นตาย โอเค เอาแค่นี้ก่อนเลย พี่สร้อยเอารถซูซูกิเข้าไปก็ได้นะคะ มีอะไรเราคุยงานกันผ่านไลน์เนาะ เรียบร้อยค่ะ จ่ายงานเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ก็ อ๋อพออ๋อ จะออกมากินข้าวข้างนอกเหรอ อืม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  ตอนนี้สิบโมง
งั้นขอไปกินก๋วยเตี๋ยวแถวๆบ้าน
อ่ะอ่ะอ่ะกินก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องออกเนาะ ไม่งั้นก็แวะซื้อเข้าไปพี่สร้อย ร้านเปิดแล้ว จ้ะจะได้จะได้ไม่ต้องเข้าเข้าออกเนาะ วันหนึ่งนะ แหมกินข้าวแยกสามีสักวันหนึ่งนะ แต่เอาลูกน้อง รายการที่ตัวเองแยกไม่ได้หรอก อ่ะโอเค นู่นเลยค่ะหนุ่มๆอ่ะ ดูงานต่อกันอีกหน่อยเพราะเดี๋ยวเกรซจะต้องสั่งของที่จะต้องเอามาใช้ ในหน้างานนี้นะคะ ก็เป็นบรรยากาศหน้างานการทำงานกัน เริ่มงานกันโอเคเดี๋ยวเกรซจะปล่อยหนุ่มๆเขาสรุปงานกันเกรซจะไปสรุปสั่งของในรถรอนะคะเพื่อให้ทุกอย่างทำงานไปพร้อมกันเห็นไหมคะเมื่อกี้ก็แบ่งงานผู้หญิงให้ไปทำเกษตรเพิ่มเติมแล้วนะคะทุกอย่างก็จัดสรรคนฝั่งเนี้ยคนพอดีละโอเคงั้นก็บ๊ายบายกันไปค่ะเดี๋ยวยังไงจะอัปเดตหน้างานให้ดูกันอีกทีนะคะ